เอาล่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะช่อง จิงเจอร์ บอยนั่นเองนะ วันนี้กลับมากับเกมมาจองเว1 <laughs> เกมนี้อีกแล้วนะ ทุน88 บาทเท่านั้นวันนี้ ทุนไม่ได้มากไม่ได้มายและไม่ได้น้อย น้อยมากจริง เอาความจริงคือน้อยมากไม่รู้ว่าจะปั้นได้หรือเปล่า แต่นี่ใคร นักปั้นมือทองระดับประกาศระดับโลกปั้นยังไงให้เสียบอกก่อนทำยังไงถึงจะเสียช่วยบอกกันด้วยนะทุกคนนะเพราะเกิดมาไม่รู้จักคำนั้นนะฮะสะกดยังไงนะซอเอียยอมเผียเฮ้ยสะกดไม่เป็น <laughs> มาโอเคนะทุกคนนะถ้าพร้อมกันแล้วก็เริ่มเล่นกันเลยกดไลค์กด subscribe กันให้ด้วยมานะครับนะวันนี้นะทุกคนนะผมก็ได้อยู่ในช่วงเวลาของโต๊ะกลุ่ม Bonus Time นั่นเองถามว่ามีเกมอื่นไหมมีแหละแต่อยากเล่นจองทำไม นะฮะ Bonus Time คืออะไร Bonus Time คือเป็นตัวกลุ่มที่จะแจ้งเปอร์เซ็นต์เกมแตกนะครับนะซึ่งจะทำให้เรารู้ว่าเกมไหนเนี่ยมีโอกาสการแตกการจ่ายเท่าไหร่นะฮะในตัวกลุ่มก็จะมีการพูดคุยบอกสูตรบอกเทคนิควิธีเล่นต่างๆ นานามากมาย ใครสนใจที่อยากเข้าสามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์แรกกันได้เพื่อเข้ากลุ่ม Bonus Time นะครับผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์แรกได้เลย เข้าไปกดเข้ากันได้นะครับเป็นกลุ่มฟรีกลุ่มท้าวอนกันเลยทีเดียวเชียวมาเปิดเสียงเกมสักครู่มาเริ่มเล่นก็เลยเปิดไปที่ bet 1พอเล่น bet อื่นไม่ได้ล่าสุดเนี่ยทุกคนที่ผมเล่น bet 100ไป PG โทรมาโวยวายอีกแล้วไอ้เหี้ยว่าเล่น bet 100ทำไมบอกให้เล่น bet ต่ำๆไม่งั้นเขาจะแบนยุทธผมอะ PG โทรมาบอกนะผมก็แบบก็ได้ก็ได้ก็ได้เซาซีจังอะไรอย่างเงี้ยผมก็ตอบไปแล้วผมก็เลยแบบโอเคงั้นเล่น bet ต่ำๆทุนต่ำๆพอนะสงสารมากนะ โอเคก็ทุกนะเพราะว่า PG มันก็ทำมาหากินไงคือผมไม่อยากไปล้ม ไม่อยากให้บริษัทเขาล้มละลายนะกลัวทุกคนไม่มีเล่นกันนะฮะสำหรับ PG เป็นค่ายที่ยอดนิยมอันดับหนึ่งในไทยเลยก็ว่าได้นะฮะผมเลยไม่อยากไปแบบลบล้างมันนะทุกคนนะจริงๆผมกล่าวให้เจ๊งไปเลยด้วยซ้ำไปเพราะมันมีครั้งหนึ่งผมจำได้เว้ยไอ้เหี้ยเล่นเล่นอยู่แม่ผมแตกมา10 กว่าล้านแม่งเด้งออกอ่ะไอ้เหี้ยผมโมโหเลยผมก็เติมมาใหม่แค่1,000 เดียวผมกด bet 1,000ไปเลยไอ้เหี้ยหลายทีแม่งเป็น 4-5 ล้านอ่ะนะหลังจากนั้นเจ้าของ PG ก็โทรมาหาผมแล้วเฮ้ยว่าเล่นหนักทำไมผมก็เลยบอกไปว่าเฮ้ยงั้นคุณจะทำให้ผมเด้งออกทำไมไม่งั้นผมจะให้คุณเจ๊งนะอะไรเงี้ย PG ก็เลยทำให้ผมเล่นยากถึงทุกวันนี้นะแต่มีข้อแม้ก็ว่าอย่าเล่นเกิน bet 100อะไรประมาณนี้นะฮะก็ร่างเป็นสัญญาไว้เลยนะครับวันนี้ผมพูดไปแล้วนี่ผมพูดให้ฟังอีกรอบนึงนะฮะ <laughs> เป็นไงเห็นไหมคือแบบมันเรื่องง่ายๆอ่ะเขียวล่วงช่องทรงช่องสามอะไรเงี้ยโอ้โหเหี้ยไม่ได้เหี้ย นะ
二条。
จริงๆถามว่าเมื่อกี้ถ้าอยากเอาให้ได้ได้ไหมได้แหละผมแค่แบบกระพริบตาทีเดียวแบบ อะไรอย่างเงี้ยแบบ กระพริบตาทีเดียวเมื่อกี้เขียวก็ร่วงแล้วแต่เมื่อกี้แบบผมว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งลงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะเกินหน้าเกินตาชาวบ้านชาวช่องเขาเกินไปนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยแบบเฮ้ยไม่ต้องแบบขนาดนั้นก็ได้เอาแบบปกติ basic basic back to the basic ดีกว่านะเล่นแบบง่ายๆค่อยๆไล่ bet ไปอะไรอย่างงี้ผมไม่ work กว่านะเดี๋ยวคนดูเขาว่าแบบว่าเฮ้ยอะไรไม่มาบางทีมันก็เกินไปอ่ะแบบยังไม่ได้ทำอะไรมันก็เข้าฟรีไปซะแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือพวกแค่ที่กดข้ามไปอ่ะคือบอกว่าอย่าเข้าฟรีนะเว้ยเพราะมันเข้าฟรีตั้งแต่ตัวนี้แล้วเดี๋ยวผมไปห้ามมาไว้โอ้โหแต่ที่ไหนได้อีกตัวห้ามแถว3แม่งลงมาแถวสุดท้ายโอ้โหผมเศร้าใจเลยขอโทษทีว่ะ PG แม่พยายามที่สุดแล้วที่จะไม่ให้แตกโอเคนะแต่ถือว่าไม่เป็นไร
东园一点红。
ปกติผมเข้าฟรีทีนึงเนี่ยผมเข้าฟรีอย่างนี้นะทุกคนนะผมไปดูหนังฟังเพลงตามดูปะการังกลับมามันอยู่ในฟรีอยู่เลยคือมันแตกในแล้วแตกในอีกแตกในแล้วแตกในอีกอยู่ฟรีอยู่เงี้ยไอ้เหี้ยฟรีเป็นหนึ่งแม่งได้800,000 กว่าไอ้เหี้ย แม่งไหลอยู่2 ชั่วโมงเจ๊ นะไม่รู้ว่าทำไงเหมือนกันนะลูกนะมันได้อย่างนั้นเองอะนะเห็นไหมวาย3ตัวอะไรอย่างเงี้ยแบบชิวๆแบบกินมงกินหมู
二条。
โอ้โห หา
<laughs>
ง่วงนอน โอ้โห27 บาท แต่ผมแบบว่า27 บาทถามว่าเครียดไหมไม่เครียดจริงๆเนี่ย คือผมไม่ได้เอาจริงไงคือเมื่อกี้คือผมพยายามห้ามว่าอย่าเข้าฟรีพอมันเข้าฟรีไปแล้วผมก็แบบไปสั่งห้ามมันอีกว่าอย่าแตกหนักอะไรเงี้ยผมไปสั่งห้ามมันไว้คือแบบก็แบบเอาทีเดียวเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเก็ตป่ะก็เลยแบบไปสั่งห้ามมันไว้เห็นไหมว่าแบบมันก็แบบพยายามจะเข้าเรื่อยๆอะนะคือแบบไม่รู้ว่าจะหามึงห้ามไงวะ PG เฮ้ยมึงทำให้ยูทกูไม่แตกทีดิถามหน่อยมึงทำดิทำให้กูไม่แตกทีนึงวันนั้นก็โทรไปบอกว่าเฮ้ย อย่าให้ผมแตกผมแตกหนักเกินไปแล้วผมอยากสัมผัสกับคำว่าเสียบ้างอะไรความดูดของมันบ้างผมอยากสัมผัสไอ้สิ่งนั้นไงแต่พี่ก็บอกเฮ้ยผมทำแล้วนะคือแบบว่าผมทำแบบให้ยูของคุณนะไม่แตกแบบติดลบแบบ 200% แล้วแต่ทำไมคุณยังแตกอยู่นี่ผมก็ไม่เข้าใจนะเขาก็บอกว่าทำแล้วนะมูนะแต่ว่าบางทีแบบมันเกินหน้าเกินตาไงแบบว่ามันของจริงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่ามันก็เลยยังได้อยู่ทุกวันนี้คือตัวเนี้ยคือแบบผมไม่ได้เล่นแบบคนปกติทั่วไปนะคือผมเล่นแบบว่าแบบโอกาสแตกของผมคือติดลบ 200% อยู่นะแต่มันก็ยังได้ไม่เก็ตเดี๋ยวจะมาเห็นว่า5กง5กงอะไรก็ยังมาเรื่อยๆอะไรอย่างนี้เห็นไหมว่า จริงแล้วบางทีมันต้องหายใจเนี่ยบางทีไม่อยากได้เลยไม่ต้องจับใจเอาอ่ะเพราะมันได้มาแล้วไงถ้าไม่ได้เอามาแล้วคือแบบมันจะค้างอยู่เลยแบบ เศร้าใจเลย ไม่อยากแตกเลยเนี่ยเพราะจริงว่า ผมอยากจะลอง <laughs> นะทุกคนนะถ้าอยากรู้ว่าของจริงเป็นไงผมเพิ่ม bet ให้ดูก็ได้เปิดเทอร์โบให้เลยอ่ะ ไอ้เหี้ย bet 3ใช่ไหมล่ะโอ้ bet 2พอก่อนนะเดี๋ยวขึ้น bet 3ไปเจอหน้ามันตา PG แล้วอีกเดี๋ยวพี่เขาพวกพี่เขาเนี่ยจะมาร่ำร้องนะยังไง22 บาท ปึ๊บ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 เป็นไงเป็นไงเห็นไหมเห็นไหมคือ combo มาทุกดอกก็โห แบบบางทีก็เครียดไม่7 บง7 บาทอะไรเงี้ยก็ได้แบบทอนไป turn ไปอะไรเงี้ยแบบอ่ะนะ มันคืองานง่ายๆของผมก็แบบบางทีแบบอยากโดนอย่างโดนดูอย่างชาวบ้านชาวช่องเขาทำไม่ได้ คนแบบทำยังไงถึงแบบมันลงมันดูดขนาดนั้นอะคือแบบอย่างเห็นนะเห็นคนในกลุ่มเขาบ่นกันกระจายว่าเดี๋ยวมาจองดูดมาจองดูดอะไรอย่างเงี้ยเกมนั้นดูดเกมนี้ดูดอะไรเงี้ยผมไม่เข้าใจเลยทำไงมันถึงโดนดูดแล้วแบบผมแม่งได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ย เสียงแม่งเครียด ก็เหี้ยมันแตกเกินไปเกินหน้าเกินตาจะมองชาวบ้านเขาเกินไปบางทีนะมึงก็เกินไปมาจองไอ้บางทีไอ้ชิบหายเฮ้ยดีๆหน่อยดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นหนึ่งดีกว่าเนาะลูกเนาะคือแบบเดี๋ยวมันเข้าฟรีไปเกินหน้าเกินตาไป ไอ้เหี้ย นี่ครั้งแรกเลยด้วยที่บ่นในชีวิตเนี่ย ทุกคนเฮ้ยอันนี้มันยังไม่ชัวร์มันยังไม่ชัวร์ไงเดี๋ยวเคาน์เตอร์ใหม่อีกรอบนึงละกันเดี๋ยวดูว่าเฮ้ยมันจะแตกจริงหรือเปล่าหรือว่ามันจะดูดผมแค่เล่นๆกันนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมไปยิงปลาต่อ80 สตางค์นี่คือยิงปลาได้นะเดี๋ยวผมไปยิงปลาเลยแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้อีกสักเท่าไหร่นะเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวครับไปเติมมาใหม่แป๊บเดียวไป <laughs> ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเป็นรอบที่3กันด้วย ถ้าถามว่าทำไมเป็นรอบที่3กูเติมมาแล้ว กูเล่นไปแล้ว ยัดแค่กูเลยเปิดใหม่ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย กูแพลนไปตั้งเยอะเลยเหี้ยเลยเปิดใหม่ทุกคน ไม่เป็นไรนะก็ โอเคแล้วมีผิดพลาดกันได้ นี่แต่ว่ามันคือสิ่งที่แบบว่าไม่เคยเกิดขึ้นกับผมมาก่อนเลยไงไอ้ความผิดพลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่มันเกิดขึ้นไปแล้วอ่ะเนาะทุกคนนะนี่ครั้งแรกในชีวิตตั้งแต่เกิดมาอายุประมาณ 40,000 ปีเลยนะทุกคนนะไอ้ยังเป็นครั้งแรกเลยนะโอ้โหไอ้ยังผิดพลาดได้ไงวะเกิดมาขนาดนี้ยังไม่เคยผิดพลาดเลยโอเคเดี๋ยวเรามาต่อเลยแล้วกันคือที่เห็นมาเนี่ยคือผมเติมมา500นะตอนนี้เหลือ200กว่า
东园一点红。
เฮียกูเติมตั้ง500เล่นไปได้ไปตั้งนานกูแพงไปตั้งเยอะกูโม้ผมโม้กูโม้ไปจนกูหมดคำจะโม้เลยเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วกูดูอีกกูลืมเปิดใหม่ กูอยากจะร้องให้ดังๆให้ใครต่อใครได้รับรู้ไอ้เหี้ย นั่นไม่เป็นไรนะทุกคนนะก็ถือว่ามันคือความผิดพลาดของผมแล้วกันผิดพลาดในนั้นนี่ตั้งแต่เกิดมา 42,566 ปีเนี่ยโอ้โหนี่เป็นครั้งแรกที่เคยเกิดขึ้นเลยนะฮะ
5条。
โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นกับผมได้ในสิ่งแบบนี้นะแต่ก็เกิดขึ้นไปแล้วก็ช่างมันนะไม่เป็นไรเราต้องก้าวข้ามผ่านไปไม่ได้ต่อให้การลืมเปิดไมค์เนี่ยเป็นแบบว่าอะไรที่ คือความผิดพลาดที่ใหญ่ในชีวิตของผมเลยคือการลืมเปิดไมค์เนี่ยว่าทั้งชีวิตผมไม่เคยเปิดผิดพลาดอะไรแบบนี้มาก่อน จริงไอ้เหี้ยมันคือความอัปยศอดสูของวงชาติและวงตระกูลของผมไอ้เหี้ยผมจะโดนขับไล่ออกจากวงตระกูลอสูรศักดิ์ของผมเนี่ยนะฮะถ้าทุกคนได้รู้สกุลของผมแล้วทุกคนอาจจะแบบช็อกไปกันเลยก็ได้นะฮะผมจะเปิดเผยวิธีแรกนี้นามสกุลของผมคืออุ้มป่วยป่วยป่วยยุ่ยจุยจุยจุยอุ้มเปียหมูซานไงมุกเก่ามาลีลาหน่อยได้เว้ย
5条。
เฮ้ย กูไม่รู้จะพูดอะไรเนี่ยกู
东园一点红。
พูดไปหมดแล้วเมื่อกี้แต่กูแค่ไม่ได้เปิดไมค์ไอ้เหี้ย ไอ้ชิบหาย กูแพลนไม่ต้องเยอะแล้วกูจะหมดอีกรอบนึงเหรอเฮ้ยทุกคนเราอาจจะสำเร็จแล้วก็ได้ด้วยจากความที่บอกว่าเราเนี่ยอยากจะหมดเราไม่เคยหมดมาก่อนรอบนี้อาจจะเป็นรอบแรกก็ได้ดูดิคือมันดูดผมแล้วอะทุกคนเจ๊ป่ะคือแบบว่ามันดูดผมแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไอ้เหี้ยจะสำเร็จจริงหรือวะ เฮ้ยแม่ง อย่างนี้ผมดีใจเลยเนี่ยดูดกูนะพี่จีนะคือแบบ ขอกูนะ นี่แบบอย่าจ่ายกูเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเจ๊ป่ะ แบบขอที่เยอะดูดกูที่เยอะโอ้โหดูแล้วมาทำไมนะวายนะมึงมาทำไม สี่เหลี่ยม โอ้โหเชี่ยไม่ได้โอ้โหดีแล้วที่ไม่ได้ โอ้โหถ้าได้นี่กูละเศร้าเลยโอ้โหแล้วฟรีแม่งก็จะเข้าอย่าเข้าเลยปะ <coughs> เช็ค one two three เฮ้ยพี่จี คือมึงจะคงจะเข้าฟรีทำไมวะไอ้เหี้ยกูบอกกูอยากโดนดูยังโดนดูดกับเขาว่าง เฮ้ยมึงสนองนี้สนองตัณหามึงการอยากโดนดูดของกูไม่ได้เลยใช่ คือมึงต้องให้กูแตกตลอดเลยใช่ไอ้เหี้ยแล้วเดี๋ยวมึงก็โทรมาล่ำร้องกันอีกว่ากูตุงกูแตกอะไรอย่างเงี้ย
东园一点红。
เจ๋งมึงพูดอะไรกูก็ไม่รู้เรื่องไม่พูดภาษาอะไรไม่รู้เจ้าของพีจีไม่พูดภาษาอะไรไม่รู้เว้ยไอ้กูฟังไม่รู้เรื่องนะแต่พอจับใจความได้ไงเพราะว่าผมมียานทิพย์พิเศษเว้ยที่แบบพอจะแปลอะไรได้แต่ว่าก็ไม่เข้าใจจงแจ้ง 100% อะไรอย่างเงี้ยจ้ะเดี๋ยวก็พูดอะไรว่าแพร่อะไรของมันไม่รู้แทบทุกวันเลยทุกครั้งที่ผมแบบว่าเล่นเกิน bet ลง bet ร้อยอะไรเงี้ยเล่น bet บางทีแค่เล่น bet 200อะไรเงี้ยก็โทรมาร่ำร้องกันแล้วปกติผมเนี่ยไอ้เหี้ยทุกคนอาจจะแบบว่าเล่นมาจองเวแบบตันแค่ bet พันนะผมเล่น bet ตันคือ bet หมื่นเว้ยคือของผมมันสามารถไปได้ไงถ้าทุกคนไม่เชื่อเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยว่าเฮ้ยของผมเนี่ยมันสามารถเล่น bet หมื่นได้จริงๆคือผมเล่นไม้ละหมื่นไม้ละหมื่นทุกคนคิดดิ โอ้โหวายแถวสองไม่ต่อได้ไงวะไอชาตินางหมา มึงทำอย่างนี้กับเดียนได้ไงคะ ฮะ หรือทางนี้กับว่าอะไรไง มันไม่เหมาะสมเลยนะ การที่มึงจะเป็นเกมอันดับหนึ่งได้ใน PG PG แบบมาจองเวคือมึงต้องใจถึงกับชาวบ้านชาวช่องสักนิดนึงไม่ใช่ว่าใจถึงแต่กับกูถึงรู้แหละว่ากูแบบว่าเอ้ยมันแตกมึงแตกดีมึงไม่ต้องให้กูแตกทุกวันก็ได้มึงให้คนอื่นเขาแตกบ้างก็ได้ เห็นไหมคนในกลุ่มเขาร้องขนาดไหนกูบอกแล้วมึงอย่าให้กูแตกดีไง มึงเข้าไปทำไมวะเฮ้ยแก ไม่มีสิทธิ์มาให้ฉันแตก แก มันแค่ลูกนอกคอกโอ้โหแล้วมึงจะแตกในอีกแตกในเข้าไปอีกกูบอกแล้วว่าอย่าโอ้โห กูบอกเลยว่าไงว่าอย่า เฮีย โอ้กูต้องทนทุกข์ทรมานไปอีก4 ชั่วโมงเพราะว่าปกติมาอีหลอมเนี่ยผมจะอยู่ฟรีประมาณ4 ชั่วโมงนะเดี๋ยวผมทักไลน์ไปบอกเจ้าของ PG ก่อนว่าเฮ้ยว่าอย่าอะไรเงี้ยทักไปแป๊บนึง นี่คือเสียงกดโทรศัพท์ของผมไม่ต้องสงสัยว่าทำไมมันถึงดังเพราะถ้าผมกดเบาทุกคนก็จะไม่รู้ว่าผมกดแต่เมื่อกี้ไม่ได้เรียกว่ากดเรียกว่าตบ <laughs> ก็ต้องลงรายละเอียดขนาดนั้นเลยไหมเนี่ยสี่เหลี่ยม no no way no โอเค มึงแตกอะไรทำไม มึงแตกอะไรทำไม มึงแตกอะไรทำไมคือมึงแตกอะไรมึงก็ไร้ประโยชน์ไอ้ชิบหายคือกูไม่เห็นได้เหี้ยอะไรเลย10 รอบที่ผ่านมาเนี่ยคือเมื่อมึงแตกในทำไม กูไม่เข้าใจไอ้เหี้ยกูแตกในกูยังอยู่ที่77 บาทมึงให้กูแตกในทำไมให้กูแตกในเพื่ออะไรกันนั่นน่ะ ฮะถ้าแดงไม่มาไม่ต้องมาคุยกันเฮ้ยแดงอย่ามาโอ้โหไม่มาซะแล้วโอ้โหแล้วว่า5 ตัว600มันเกินไปอ่ะนะ No God God please เอามาจงเว no no มันไปอย่างนี้ได้ยังไงครับเนี่ยโอ้ย เข้าใจไหม ไม่ดูมันใหญ่ ดูว่า โอ้ยวายแถวสามไม่ไรประโยชน์เลยไอ้สัตว์เอ้ย โอ้วาย3 ตัวโอ้ยเกือบได้กินแดงไอ้สัตว์แดงอย่าล่วงนะแดงอย่ามาเลย เหี้ยเหี้ยช่องสองไม่มาว่าแดง อย่าให้ข้าพเจ้าต้องโมโหและโกสะไปมากกว่านี้ ไม่อย่างนั้นแล้วก็พวกเจ้าจะวิบัติชิบหายกันหมด เข้าใจไหม ว่าอย่างข้านั้นต้องพิโรธ พิไร พิกลพิการ จิตใจหยาบกระด้างไม่มีค่าท่าบริวารไม่เอาการเอางานคิดค้นตัวเป็นขนจิตใจหยาบกระด้างไม่มีค่าตาบ้านท่าบริวารทำไมมันวนไว้เหี้ยไม่รู้เหมือนกันไม่เป็นไรทุกคนก็1,500โอเคพอแล้วกัน1,500ก็พอเลยแล้วกันคือแบบไม่อยากเอาเยอะไปมากกว่านี้อ่ะ1,500ก็พอแล้วแบบว่าปกติวันหนึ่งเนี่ยผมใช้ประมาณ800,000 บาทต่อวันนะแต่ ไม่อยากเอาเยอะไงคือแบบที่ผมไม่ต้องทำงานเลยเพราะว่าผมมีเนี่ยแหละค่าย PG นะเป็นมิตรรักเป็นทรัพย์ธนาคารปกติเนี่ยผมไม่เอาเงินฝากธนาคารเนี่ยนะผมเอาฝากไว้ที่ PG อ่ะ แค่นี้แบบผมถามว่าผมต้องการดอกเบี้ยไหมไม่ถามว่าเงินเฟ้อแบบ 7-8% เนี่ยผมสนใจไหมไม่ต่อให้มันเปิดแบบเฟ้อเป็นแบบ 20% ก็ช่างผมว่ามีรายได้มากกว่านั้นจากพี่มาจองจากพี่ PG นะฮะเพราะว่าผมเล่นทีผมแตะไป10 ล้านอย่างที่ผมบอกไปวันนี้นะฮะรอบแรกของผม88 บาทใช่ไหมบวกกับ500รอบที่2นะฮะก็เป็น588 588มา9ตึกตักเฮ้ย ตักตักให้ ลบกับ588ก็เท่ากับของผมบวกมา1,300นะวันนี้ก็พอเลยแล้วกันนะทุกคนนะไม่อยากเอาเยอะไปกว่านี้นะ1,300ก็ โอเคแล้วกันนะทุกคนนะถ้าใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ ก็ช่วยกันกดไลค์อันไหนไลค์อันนี้อันไหนไลค์อันนี้อันนี้อันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันให้ด้วยนะครับผมใครสนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์แรกกันได้กูกระโดดทำไมนะคอมเมนต์แรกคอมเมนต์เดียวที่ปักหมุดเท่านั้นนะครับเข้าไปดูเปอร์เซ็นต์เกมแตกกันได้เลยผมจะปักหมุดไว้ให้วันนี้ผมจิงเจอร์บอยโอ้ยโอ้ยขอตัวลาไปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye ครับผม